เฮ้ยทำไมมันร้อนจังเลยครับเนี่ยคุณผู้ชม เราต้องหาอะไรเย็นๆชื่นใจแบบชื่นใจชื่นใจกินใช่ไหมแน่นอนครับมันจะต้องเป็น โกโก้ ได้เวลาครับโกโก้เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่านะครับ สุดยอดครับเข้มข้นถึงใจแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเห็นโลโก้ไหมครับ โลโก้นี้อ่านว่าอ่านธรรมดาไม่ได้นะต้องอ่านว่า เฮ้ยโกโก้ ได้ปะถ้าได้นี่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินโกโก้กันนะครับตอนนี้กำลังดีเลย เจอกันครับ